มื้อนี้เป็นแนวว่าจะกินบักน้ำพริกกะปิต้มจืดมา เอามาเฮ็ดไอ้กะหล่ำปลียัดใส่กัน มือเลยใส่มือเลยครับเฮ็ดเองกินเอง บ่ต้องไปย่าน นี่ แน่นๆหนักๆทำนี่ก็พอเลยครับเพราะว่ามันจะเดือดกันอีกเติมนึงเลย หมูอันนี้ตำใส่เครื่อง มัด เครื่องแล้วเรียบร้อยนี่ ใส่ไข่น้ำหน่วยหนึ่ง ใส่วุ้นเส้นห่อหนึ่งเด้อวุ้นเส้นแห้งวุ้นเส้นแห้ง เพื่อความนุ่ม กินน้ำพริกกะปิต้มจืด เรียบร้อยเอาลงหม้อบัดนี้ ไปลงหม้อไปลงหม้อกันลงหม้อกัน ฮึบเข้าให้โอ้ยพอดีเลย สองหัวกะหล่ำปีบึ๊บบึ๊บ โอเค แล้วในน้ำเพิ่นสิแห้งลงพอดีตั้งตะกร้อละ แซ่บๆเหมือนกันเด้อ ร้อยมาโอ้ยหอมคักเลยนี่ เดี๋ยวใบผักชีโรยทีหลังเด้อพุ่นน่ะนุ่ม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 ว้าวคักขนาด มันเปื่อยแห้งโพด พอปิดจ๊อบ